จ้า SawEsanBanthung จ้ามื้อนี้ SawEsanBanthung ที่แกงปลากะแยงใส่ผักบุ้งนาเนาะจ้าตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะจ้า ตำพริกใส่จ้า น้ำเดือด ผักบุ้งนาเนาะจ้าอันนี้คือผักบุ้งนาที่เก็บได้มาแต่นาเนาะจ้า ต้มผักบุ้งให้สุกก่อนจ้าแกงผักบุ้งให้สุกก่อน เดี๋ยวให้น้ำเดือดก่อนนะจ้าเขาจังจะได้เอาปลาเนาะจ้าปลากะแยงลงแกง น้ำเดือดแล้วนะจ้าอันนี้ก็คือปลากะแยงแล้วจ้า ที่เพิ่นหว่านแหมาได้ซื้อน้ำเพิ่นนะจ้าเนาะนี่เขาก็ ปลากะแยงกับปลานางจ้าปลาเนื้ออ่อน จ้า ตอนนี้ก็รอให้ปลาเปื่อยก่อนนะจ้าปลาสุกก่อนเขาจังสิได้ปรุงรสนะจ้า จ้าปลาเปื่อยแล้วเนาะจ้าปลาสุกแล้วมีเกลือมีผงนัวลงไปจ้า เพิ่มความเปรี้ยวนะจ้าในมะขามดิบขามสดนะจ้า ต้มจักน้อยจ้ารอให้มะขามมันออกรสเปรี้ยวก่อนนะจ้า ที่ขาดบ่ได้เนาะจ้าน้ำปลาแดก นี่แหละค่ะแกง จ้าตอนนี้แกงป่าเฮาปรุงรสชาติแล้วเนาะจ้าใส่น้ำปลาร้าใส่เกลือใส่ผงนัวเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ค่ะที่เฮาเฮ็ดกินง่ายๆ ความเปรี้ยวเฮาก็ใส่มะขามเปียกมะขาม สดเนาะจ้ามะขามดิบสด เดี๋ยวสาวอีสานชิมรสกันเด้อจ้ามะขาม ถ้าเป็นมะขามดิบจังซี่ค่ะรสชาติบ่ต้องห่วงเลยจ้าแซ่บค่ะ ความเปรี้ยวแบบ เด้อค่ะซิมเด้อจ้า โอ้ย อยากให้ได้มาชิมนำกันนี่จ้ะ หอมบักขามนำนะจ้ะเนาะ อยากให้ได้มาชิมรสชาตินำกันนี่ เดี๋ยวจั่งใดSawEsanBanthung ตักเสิร์ฟแล้วจ้า เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ แกงปลากะแยง แกงปลากด แกงปลานางจ้า ความส้มก็ด้วยน้ำบักขามเปียก ได้ด้วยหน่วยบักขามดิบเนาะจ้า ขามดิบ นี่แล้วจ้า ของแซ่บ แกงผักบุ้งนาใส่ปลากะแยง ของคนอีสานเฮาเลยจ้า แซ่บหลาย แต่SawEsanBanthung ตักเสิร์ฟแล้วจ้า